มันคือว่าจั่งใดครับ
34 สายฟ้า
199
34 สายฟ้า หนึ่งก็จัง
แกะลังออกเลย มันไหม้นำลัง รถดับเพลิงขึ้นมา รถ
ช้าอยู่ครับ เพราะว่ามัน
เออ แกะลังออก มันไหม้กับลังมัน